สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเกียร์รีวิวนะครับและครั้งนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าจะแปลกกว่าทุกครั้งเพราะเราอยู่นอกสตูดิโอนะครับและครั้งนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวหมวกกันน็อก Nolan Thailand นะครับกับ การนำหมวกกันน็อก Edition สองพันยี่สิบห้า ทุก Edition นำมาโชว์ในสตูแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาชมกันว่ามีหมวกกันน็อกรุ่นไหนแบบไหนบ้างสไตล์ไหนบ้างนะครับกับคอนเซปต์ Ride the Future ตามมาเลยครับ ทุกคนครับและเราอยู่กับผู้บริหาร Nolan Thailand แล้วนะครับพี่นุฮะ
ครับสวัสดีครับนุนะครับจาก Nolan นะครับ
จะรบกวนพี่นุแนะนำอีกหนึ่งโซนครับเป็นโซนนี้ที่รวมหมวกกันน็อกนะครับ สองพันยี่สิบห้า ทุก edition เลยว่ามีหมวกกันน็อกรุ่นไหนบ้าง
ครับ
นะครับที่เป็น section ใหม่เป็นสไตล์ใหม่และมีความเป็นมายังไงของลวดลายที่ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเราจะเห็น X-Lite Nolan ที่มีความแบบสีสันสวยสดใสเป็นลายทีมแข่งมาวันนี้
ครับ
กับลวดลายที่มีความแปลกใหม่นะจะรบกวนพี่นุ
โอเคได้ครับ
เล่านี้หน่อย
วันนี้เรามา Nolan ปี สองพันยี่สิบห้า เรามากับคอนเซปต์ดีไซน์แบบใหม่เรา refresh แบรนด์ใหม่ นะครับ refresh Nolan ให้มาเป็นในแนวแฟชั่นนะครับด้วยคอนเซปต์ของปีนี้คือ
ครับ
Ride with Fashion นะครับถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าตัวโทนสีของ Nolan ไม่ได้ฉูดฉาดไม่ได้เป็นแนวการ์ตูนเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ
อ่า
เรามาในโทนที่ เป็นแฟชั่นที่เราสามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น Nolan ในตั้งแต่ห้าสิบปีก่อตั้งมาเนี่ยเรายังคงในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ
ครับ
ในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของการใช้งานอยู่นะครับเราต้องการที่จะ แตกต่างนะครับคิดคิดว่าทุกคนแต่ละคนมีความแตกต่างในส่วนตัวของตัวเอง
อือฮึ
ฉะนั้น Nolan ในปีนี้ก็เสริมเข้าไปในส่วนตัวนี้นะครับ
ก็สไตล์แบบว่าแฟชั่นที่สามารถใส่ได้แบบทุกๆวันสามารถใส่ได้ทุกๆสไตล์เพราะว่าแน่นอนวันนี้ผมจะต้องให้พี่นุแนะนำตัวหมวกเพราะว่ามันมีทั้ง
ครับ ฮะ
Full Face ทั้ง Flip Up ทั้ง Open Face มี Adventure มี Explorer คือมีหลาย section มากๆที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทย
ครับ
อยากจะให้แบบพี่นุพาชมเลยเดี๋ยวจะเริ่มจากใบนี้ก่อนเลย
ได้ครับโอเค
มาเริ่มหมวกรุ่นแรกเลยดีกว่าพี่นุเพราะว่าใบนี้น่าจะเป็นหมวกที่ผมน่าจะเคยรีวิวมาแล้ว
ครับใช่
ใช่นะ เอ็น หนึ่งร้อยหก ตัวนี้เป็นยังไงครับพี่นุ
ตัวนี้เป็นหมวกพรีเมียม flip up นะครับเป็นตัวตัวถ้าเป็นตัว flip up เนี่ยเป็นตัวท็อปของ Nolan นะครับ
ท็อปสุด
ท็อปสุดใน N Series
อ่า N
อ่าเป็นวัสดุโพลีไอ้วัสดุ Lexan โพลีคาร์บอเนตนะครับตัวนี้จะพรีเมียมที่สุดด้วยวัสดุทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับอันนี้เปิด เอ็น หนึ่งร้อยหก นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ไม่ไม่เห็นไม่เห็นตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ถ้าเหมาะสำหรับสไตล์ในการขับขี่รถก็จะแบบทั่วๆไปสกูตเตอร์
ใช่สกูตเตอร์ใช่ครับสกูตเตอร์แล้วก็
ใช้งานง่าย
touring
อ่า
นะครับใช้งานง่าย
ใบนี้
อ่า
เป็นรุ่นอะไรฮะ
อันนี้ Nolan เอ็น เก้าสิบสาม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Flip Up เหมือนกันของทาง Nolan แต่เป็นตัว เริ่มต้นแต่จริงๆคุณโอ้โหคุณภาพนี่คือ คือแน่นครับเลยคุ้มราคานะครับตัวนี้ แล้วก็มาด้วย สีถ้าเกิดจริงๆในในในปีนี้ครับเราดูโทนสีของ Nolan มันจะมันจะลึกเราค่อนข้างเน้นในเรื่องโทนสีเราจะไม่ใช่เป็นสีแดงธรรมดามันจะเป็นสีแดงที่ที่มีการวิจัยขึ้นมานะครับลึกแล้วก็จะมีเกล็ดด้วยใส่แล้วดูพรีเมียมแน่นอนตัวนี้นะครับ
สวยเลยตัวนี้
ใช่
เหมือนกับว่าตัวสีมันมีความเป็น glitter ความเป็นกากเพชรแล้วก็แน่นอนวันนี้เราอยู่ในสตูมันจะดูมืดๆหน่อยแต่ถ้า
ครับ ครับ
เวลามันออกแดดเวลามันมีเอฟเฟกต์เล่นกับตัวแสงแดดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะแบบสวยเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น Flip Up ก็จะลองมาจากตัว เอ็น หนึ่ง
เอ็น หนึ่งร้อยหก
ร้อยหก
ใช่ครับใช่
นะครับ ต่อมานี่รหัสอยู่ใน N Series เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่นุ
ตัวนี้ Nolan เอ็น แปดสิบแปด นะครับสำหรับตัว Nolan ที่เป็นวัสดุ Lexan Polycarbonate ตัวเนี้ยก็คือตัวตัวท็อปเป็นตัว Street Use เป็นหมวกเต็มใบนะครับแล้วก็ฟังก์ชันก็คือครบเลยทั้งพวก แว่นแว่นกันแดดนะครับแล้วก็ช่องลมแล้วก็วัสดุนวมต่างๆตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยของ Nolan นะครับ
อืม
สำหรับสาย street ผมว่าน่าจะมีหลายท่านได้ได้ลองใช้ละ
รู้สึกว่าเหมือนพี่นุถือเบาๆเลยนะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้เบาครับใช่
ใบนี้ โลห้าเองนะครับ
Aerodynamic ดีนะครับเป็นแนว street sport
ดูสีสัน N Series อีกหนึ่งใบครับพี่นุใบนี้เป็นรุ่นไหนครับ
ครับ อันนี้ เอ็น หกสิบหก นะครับอันนี้เป็นน้องเล็กของ Nolan เป็นตัวหมวก sport street นะครับ เช่นกันก็คือตัวนี้มีมีแว่นกันแดดข้างในเป็นสำหรับใช้งานในเมืองออกทริปก็ได้ครับ performance ดีมี ตอนอันนี้เป็นตัวสปอร์ตครับมี wing ขึ้นมาด้วย
มี winglet
นะครับมี winglet ขึ้นมาด้วยนะครับโฉบเฉี่ยว
ตัวนี้มันจะเหมือนกับตัวท็อปไหมครับ
หมายถึง
สำหรับตัว
ครับ
เอ็กซ์ แปดศูนย์สี่ อาร์เอส
ใช่ครับก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าเหมาะกับการใช้งานใน daily ในวัน แต่ละวันนะมากมากกว่าด้วยความที่มันมีแว่นกันแดดข้างในใช้งานง่ายครับใช่จะใช้งานง่ายกว่า
อ่า และแน่นอนที่ผมชอบที่สุดเลยคือกลไกของทาง
ใช่
Nolan เองแบบใช้งานง่าย พูดถึงตัวท็อปสำหรับสาย racing กันหน่อยดีครับพี่นุ ใบนี้มีความเป็นมายังไงบ้าง เพราะว่าแน่นอนเราจะเห็นโมเดลนี้ในรายการแข่ง
ครับ
ระดับโลกด้วย
อืมเมื่อกี้ตกใจแล้วส่งมาให้ผมว่ามันมันเบามากเลยนะเนี่ยลองลองดูครับ
กิโลเนี่ยใบนี้ ไม่ถึงโลครึ่งครับ
<laughs> ครับ
หนึ่งจุดสี่
อ่า ครับ
นะฮะ หนึ่งจุดสี่
อ่าใช่อันนี้คือตัวเนี่ยของ Nolan ก็มีใช้ใช้ใช้ในการแข่งระดับอ่า MotoGP แล้วก็ World Superbike จริงๆถ้าเกิดเรารู้จักอยู่แล้วคือรู้จัก X-Lite ก่อนหน้าที่จะเป็นตัว Nolan จริงๆเป็นบริษัทเดียวกันนะครับนี่คือโมเดลตัวท็อปของทาง
ครับ
X-Lite นะครับเด่นในเรื่องของพวก Aerodynamic แล้วก็น้ำหนักที่เบาแต่เรื่องความปลอดภัยอันนี้หายห่วงอยู่แล้วนะครับนวมก็มีการปรับสวม
ตัวนี้ นิดนึงครับพี่นุตัวนี้นี่คือมาตรฐานเป็น
ครับผม
อี ซี อี สองสองศูนย์หก แล้ว
ใช่ครับโมเดลทุกโมเดลตรงนี้เป็นสองสองศูนย์หกหมดเลยครับ
ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ต้องบอกก่อนว่ามีความเข้มข้นในการตรวจสอบนะครับ
อืม
การเจาะกระแทกมุมเฉียงมุมฉลับนะครับ
ครับ
การเจาะจากที่สูงกว่า สองสองศูนย์ห้า ด้วยนะ ก็จะทำให้จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกก่อนว่าโมเดลทั่วๆไปที่เป็น สองสองศูนย์ห้า เนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่เบา แต่ถ้า สองสองศูนย์หก หมวกรุ่นไหนที่สามารถทำน้ำหนักได้ต่ำกว่าโลครึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควร ใบนี้ทำได้ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ต่ำกว่าโลห้า ก็ถือว่าเบาเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับพี่นุใบนี้
อันนี้จะเป็นตัว Modular ตัวท็อปนะครับแต่เป็น X Series เมื่อกี้เราดูตอนแรกเราดูเป็น N Series ครับ
อ่าเป็น N Series
X Series ก็คือ เป็นมาจากตัว X Lite X Series
อ่า
วัสดุจะเป็นคาร์บอนถ้าเราดูนะครับสองตัวนี้เป็นคาร์บอน
สวยนะเนี่ย
X แปดศูนย์สี่ แล้วก็ X หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวคาร์บอนเปิดคาง flip up ตัวท็อ ปของเรานะครับ
Flip up
ใช่
ตัวนี้มันมีความแตกต่างจากตัว N Series ยังไงบ้างครับ
ครับก็จะเป็นหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของตัววัสดุนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันพวกนวมต่างๆก็คือจะอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ ใช่
อืม
มีแว่นกันแดดมีการล็อกกันกระแทกนะครับ ครบเลยตัวนี้ก็แนะนำสามารถใช้กับสกูตเตอร์ big scooter แล้วก็ ใช้กับทาง touring ได้เหมือนกัน
อ่าก็
ครับผม
รถสไตล์ adventure พวกจี
ใช่
เอส อะไรพวกนี้ก็เห็นผมใช้กันเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับสวยงามครับลายคาร์บอน
ใช้งานง่ายครับ สวยมากอ่ะใบนี้ โอเค ต่อเลยครับพี่นุใบนี้
ครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่น่าจะ ก็ออกมาประมาณเป็นปีกว่าละนะครับเป็นโมเดล Flip Back ของทาง Nolan นี่เป็น
Flip Black
Flip Back นะครับ
อ่า
เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้เป็น Flip Back
N ร้อยยี่สิบเอ็ด
ใช่สำหรับคนใช้สกูตเตอร์แล้วก็แนว touring เหมือนกันแต่ว่าชอบการที่ การเอาคางไปไว้ด้านหลังเพื่อ aerodynamic นะครับ
อ๋อ นี่คือข้อดีของมันเลย
ใช่ครับ
ที่ flip back คือ
ใช่
flip up ก็จะเป็นแบบหนึ่งก็คือยกขึ้นมาแล้วอยู่ประมาณช่วง
ฮะ ใช่
กระหม่อมตรงหน้าผากเราข้างบน
ครับ
นะครับ ก็เลยขึ้นไปนิดนึง แต่อันนี้เป็น
อืม
flip back ข้อดีก็คือการช่วยในเรื่องของ
aerodynamic
aerodynamic เวลาเราขับรถเร็วๆ
ครับ
หรือ
ฮะ
เราโต้ลมเนี่ยนะครับ การส่ายตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ครับใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน
ใช่ครับ
มาแล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าดีไซน์เนี่ย ดูสวยดีนะครับ แล้วก็ดูแปลกดี
ครับ ตัวนี้โมเดล Nolan เอ็กซ์ ห้าห้าสอง X Series เหมือนกันครับเป็นตัวคาร์บอนนะครับเป็นสำหรับกลุ่ม
ฮะ
Adventure นะครับคุณ
อืม Adventure
ใช่ครับสายลุย อชอบน้ำหนักเบานะครับและได้ลวดลายคาร์บอน
ใบนี้อยู่กี่กิโลครับ
มีปีกด้วย ตัวนี้อยู่ที่ พันพันหกครับ
พันหก
อ่าพันหกครับโมเดลนี้
พันหกมีตัวแก๊ป
ใช่มีแว่นกันแดดอ่า
มีแว่นกันแดด มีแก๊ป
ใช่ครับใช่
ทุกอย่าง
แล้วก็ลองติดตั้งบลูทูธเพิ่มได้นะครับ
อ๋อ ตรงนี้ติดตั้งบลูทูธได้ด้วย
ใช่ครับติดตั้งบลูทูธเพิ่มได้นะครับอ่า
สวยงาม
เอ็กซ์ห้าห้าสอง
ใบนี้
อ่าโมเดล เอ็น สี่สิบห้า ครับตัวนี้จะเข้ามาภายในปีนี้นะครับตอนนี้เราอาจจะยังไม่เคยเห็นในประเทศแต่ว่าในหลายๆประเทศทางยุโรปแล้วก็ทางต่างประเทศเนี่ยเขาชอบโมเดลนี้กันมากเลยใช้งานก็คือสายสกูตเตอร์เราเนี่ยแหละครับเป็น
อืม
Open Face เป็นหมวกเจ็ตนะครับ
เออในบ้านเรานี่คือยังยังไม่มี
ใช้งานง่าย ยังไม่ได้มีวางจำหน่ายแต่ปีนี้
หลุด ยังไม่มีหลุดออกไปหาใคร
ใช่ครับใช่ปีนี้ปีนี้จะมีนะครับ
ปีนี้มีแน่นอน
ใช่สำหรับสายสกูตเตอร์ก็
จริงๆ ทรงนี้นี่เวลาไปเวลาผมไปดูงานที่ EICMA ไปที่มิลานเนี่ย
อืม ครับ
คือที่นู่นคือแบบ fever มากๆ คนใส่ Nolan เยอะมาก
ครับ
และคือคนชอบ Open Face เรื่องของการสื่อสารติดตั้งบลูทูธเนี่ย มันสะดวกต่อการใช้งานอีกอย่างหนึ่งกระทัดรัด เก็บใต้เบาะ
ครับ อืม
แขวนข้างๆรถคือทุกอย่างแบบมันรู้สึกว่าใช้ใบนี้แล้วมันคุ้มด้วยขนาดของของตัวหมวกด้วยนะครับถือว่าผมคิดว่าโมเดลนี้น่าจะมาทำตลาดในบ้านเราได้ดีเลย
ครับ ใช่ครับสายสกูตเตอร์ก็เตรียมรอชมนะครับรุ่นนี้
มียับยับราคาบ้างไหมครับใบนี้
ใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณช่วง เจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพัน
ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าเป็นหมวก
อ่า
นำเข้าราคาไม่เกินหมื่น
อืม ครับ
มาตรฐานดีฟังก์ชันครบ
ใช่เออผมเสิร์ฟของ Nolan เนี่ยของที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดนะครับของ Nolan เราผลิตในอิตาลีทั้งหมดเลย
อ่ะฮะ
ทั้งหมดเลยคือทุกวัสดุเลยนะชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวพวกชิ้นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกน็อตอย่างเงี้ยเราผลิตในอิตาลีหมดเลยนะครับ
อืม
Made in Nolan
งี้เท่ากับว่า
ฮะ
พี่นุเป็น Nolan Thailand ก็ต้องมีอะไหล่ service ทุกอย่างทุกส่วน
ใช่ครับ
ทุกรุ่น
ใช่ครับ
คือใครซื้อหมวกกันน็อกจากทาง Nolan Thailand ไปหรือตัวแทนชั้นนำหมวกที่วางจำหน่าย
ตัวแทนอ่าหรือตัวแทนใช่ครับ
Nolan สามารถ service มีอะไหล่พร้อมเสิร์ฟทุกอย่างเลย
ใช่ครับ มีครับ
โอ้โห นี่แหละฮะที่ต้องการ นะครับ ไปกันต่อครับพี่นุ ใบนี้น่าจะเป็นสกูตเตอร์จ๋าๆเลยหรือเปล่าใบนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็นหมวกเจ็ตอีกใบหนึ่งเป็นสกูตเตอร์จ๋าๆสกูตเตอร์มันจะดูเป็นสกูตเตอร์อิตาเลียนเนาะแต่ว่าในเรื่องของตัวแฟชั่นสมัยใหม่เนี่ยตัวนี้เหมาะเลยนะฮะ
อืม อ่ะฮะ ครับ
มีแว่นข้างในด้วย มีแว่นกันแดดด้านในด้วยนะครับ
อืมแว่นกันแดด
ใช้งานง่ายพกใต้เบาะแล้วก็สามารถถือหิ้วไปไหนได้แบบสะดวกเบานะครับ
ผมรู้ว่าทรงนี้สาวๆน่าจะชอบ
ใช่สายซ้อนสายซ้อนก็ได้ครับ
สาวๆน่าจะชอบใส่ซ้อน
ใช่ผมแล้วก็ detail ในเรื่องของสีเนี่ยอันนี้มันจะออกมาเป็นแนวทองนะครับปีนี้ Nolan จะออกมาเป็นคอนเซปต์ของ Nolan ถ้าเป็นปีก่อนเราจะเป็นสีแดงแล้วออกสปอร์ตหน่อยแต่ช่วงปีนี้ในแนวสายแฟชั่นเนี่ยเรามาสีดำทองนี่ฮะดำทองนะครับ
ฮะ อืม เป็นดำทอง glitter
ใช่ ใช่ครับ
มีความสวย มีแบบ วิบวับวิบวับหน่อยนะฮะ
ฮะใช่
สวยเลยใบนี้นะครับ ก็สำหรับผมคิดว่าแม่บ้านสาวๆ หรือใช้งานทั่วๆไปเนี่ยใบนี้จะตอบโจทย์เลย
ครับ
นะฮะ สวยเลยครับใบนี้ อีกหนึ่งใบครับพี่นุ
ครับอันนี้
เป็นยังไงฮะ
เอ็ม เจ็ดสิบสอง เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นสำหรับสายขาลุยเหมือนกันตัวนี้โมเดลนี้ก็อยู่กับเรามา ระยะหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่ามันมันฟังก์ชันมันมันมันสามารถถอดได้
อ่ะฮะ
ถอดคางได้นะครับสามารถถอดแก๊ปได้ก็คือขาลุยที่แบบว่าบางทีเราไปขี่เที่ยวขี่ป่าในป่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องการแบบ speed เราต่ำลงเราก็ถอด
อุ้ย ถอดง่ายขนาดนี้เลย
เราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ
นี่ฮะ
ก็ไปขี่อยู่ มันก็จะสบายขึ้นถอดแก๊ปก็ได้ แล้วใส่แต่คางก็ได้ก็จะเป็นสำหรับสาย street เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหมวกฟังก์ชันนะครับ
ถ้าถอดแก๊ปก็เป็น
ใส่
street เลย
ใช่ครับใช่
ก็เป็นเหมือนหมวกเจ็ตทรงเจ็ตทั่วๆไป
ใช่ครับช่องลมใหญ่ลมเข้าเยอะระบายอากาศดี
พอ อ่า มีช่องลมด้านบนด้วย
ครับ
แต่ถ้าอยากจะ ลุยก็
อ่าก็ใส่เต็ม
ใส่ตัวคางเข้าไป
ใช่ครับ
อันนี้ยัดได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมใส่ อ่าครับ
เออ ก็เป็นหมวก adventure เลย
ใช่มันก็จะลดน้ำหนักไปให้เราด้วยตอนที่เราจะขี่
อืม
นะครับตรงนี้ ฮะ
ตัวนี้คือผมเคยรีวิวยังไม่มีรหัสตัว X
อืม
คือใช้มาก่อนแล้ว แล้วผมอีกอย่างหนึ่งคือมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะ ผมเอา goggle มาใส่ด้วย
อืมใช่จริงๆถอดชิล
เอา goggle ถอด shield ออกแล้ว goggle ใส่เป็นหมวก
ใส่ใส่โกโก้
Enduro เลย
ครับ
นะครับ คือเอาง่ายๆว่าเป็นหมวกฟิวชั่นที่แบบสามารถปรับเปลี่ยนทรงได้แบบหลากหลายมาก
ครับ
นะก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วด้วย
อ่ามีวางจำหน่ายแล้วด้วยครับใช่
แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับหมวกรุ่นนี้
ครับ
นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่ทาง Nolan Thailand เนี่ยนะฮะ เปิดโชว์นะครับ เป็นโมเดลใหม่ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็
ครับ
พร้อมวางจำหน่ายแล้วด้วย แล้วก็ในอนาคตก็จะมีอย่างในรุ่นตัวสกูตเตอร์นะครับ หรือหมวกทรงเจ็ตเนี่ย
ครับ
ก็จะมีมาจำหน่าย
ครับใช่
ด้วยนะฮะ อีกหนึ่งโซนนะครับสำหรับที่แห่งนี้ที่ผมต้องบอกก่อนว่าจะเป็นที่ที่จะสื่อถึงตัวแบรนด์ Nolan Thailand ในปี สองพันสิบห้า ครั้งนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะอาจจะให้พี่นุรบกวนแนะนำหน่อยว่าหลังจากเปิดประตูนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอโซนอะไรบ้าง
ครับฮะ
ได้เลยพี่
โอเคด้านในเนาะด้วยคอนเซปต์ของเราที่เป็น
ครับ
Ride with Fashion นะครับด้านในเราจะมีเป็นกิจกรรมการถ่ายแฟชั่น shoot นะครับสิ่งที่เราจะเจอในเข้าไปปุ๊บเราจะเจอดีไซน์หมวกของเราทั้งหมดของในคอลเลกชันณตอนนี้นะฮะ
ฮะ ครับ
มีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าใบ
สามสิบใบ
ใช่ครับใช่
เป็นแฟชั่นใหม่หมด
ใช่ครับเป็นรุ่นใหม่หมดเราจะเห็นในเรื่องของโทนสีต่างๆว่าโทนสีแนวสีที่เราใช้ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับไอตัวด้านหลังเราเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
art design ที่เรามาใส่ในปีนี้มันแตกต่างจากปีเดิมยังไงอันนี้เริ่มมาตั้งแต่แบบคอนเซปต์ที่ที่เรา set mood and tone มาก่อนหน้าที่เราจะมาในโทนสีของปีนี้นะครับ
อืม
รวมถึงสี color palette นะฮะว่าโทนสีที่มันแตกต่างนะครับแดงที่แบบเป็น
ครับ
rosso คือเป็นแดงลึกโทนสีต่างๆเนี่ยทำให้มันเกิดมามาเป็นหมวกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้หลังจากนั้นเราจะเข้าไปสู่สู่โซน photo booth ให้พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆ เค โอ แอล แล้วก็รวมทั้ง dealer สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็ได้รูปกลับบ้านไปเลย
ครับ อ่าก็คือถ่ายกับตัวหมวกก็ได้ถ่ายกับตัวแบรนด์
นะครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีจุด
ด้วยทุกอย่างเลย
เพื่อที่แบบอยากจะรีวิวสินค้าหรือเอามาตั้งเพื่อลองดูสินค้าใกล้ๆก็มี
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเป็นตัว main highlight ที่เราจะมีการถ่ายแฟชั่น shoot ทั้งวันกันวันนี้นะครับ
ต้องบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ Nolan วาง position ของตัว branding นอกเหนือจากความเป็น racing
ครับ
เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาคือตั้งแต่ผมอยู่ในวงการนะความเป็น Nolan ความเป็น X-Lite เนี่ยจะอยู่ของได้กลิ่นอายของความเป็น racing ประมาณสัก
ฮะ
เกินครึ่ง
ใช่
วันนี้ที่จะมาสื่อถึงเนี่ยคือความ Ride with Fashion ก็คือความมีแฟชั่นมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับรวมถึงอีกคำหนึ่งที่ใช้คือ elegance นะครับ
อ่ะฮะ
อ่า elegance ถ้าเกิดเราเราเห็นเราจะมีคอนเซปต์ของเราคือ elegance หรือความหรูหราในวิศวกรรม
ครับ
นะครับก็คือเรามีการเอาพวกเรื่องดีไซน์พวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ
อืมต้องบอกก่อนว่าใครที่กำลังดูหมวกกันน็อกหรือกำลังมองหานะครับตัวหมวกกันน็อกที่ Daily Use ใช้ได้แบบทุกวันทุกวันผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่
ครับ
Nolan จะเข้ามาอยู่ในการนึกถึงของพวกคุณด้วยนะครับแฟนๆ biker นะแฟนๆของชาว Motocross mtc Thailand นะผมบอกเลยว่าถ้าใครกำลังหาหมวกกันน็อกที่ใช้ได้แบบทุกๆวันมีแฟชั่นตอบโจทย์นะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจากสกูตเตอร์ไปจนถึง Adventure หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ผมบอกเลยว่า Nolan เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนจะต้องมาดู สำหรับครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณพี่นุมากๆเลยนะที่พาเราชมทุกๆโซนเลยนะสำหรับการโชว์
ครับ
Product ปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะครับ พี่นุจะฝากอะไรถึงแฟนๆ เอ็ม ที ซี นิดนึงฮะ
ได้ครับก็ฝากแบรนด์ Nolan นะครับให้เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ตัวเลือกนะครับ ปัจจุบันเรารู้ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มี วิวัฒนาการขึ้นมาพวกพัฒนาในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของคุณภาพขึ้นมานะครับไม่ได้แตกต่างกันมากแบบขนาดนั้น
ครับ ฮะ ครับ
เราขอเป็นตัวเลือกในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์รูปแบบใหม่ใครที่อยากแบบมี มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชอบอะไรที่แตกต่างนะครับลองให้ดู
ครับ
Nolan เป็นตัวเลือกหรือหรือได้ลองมาสวมดูนะครับเชื่อว่าคุณน่าจะชอบนะครับก็ฝากในเรื่องของความปลอดภัยยังไงก็ อยากให้ ให้ลองใช้ให้ลองดูหมวกกันน็อคที่ผ่านมาตรฐานอย่างของเราเนี่ยจะเป็นยี่สิบสองศูนย์หกนะครับ
ครับ
ลองดูในเรื่องของมาตรฐานพวกนี้นะครับแล้วมันจะช่วยคุณได้นะครับ
อืมขอบคุณพี่นุมากๆเลยครับแล้วก็ยังเป็นหนึ่งอย่างที่ผมเวลารีวิวหมวกทุกครั้งเลยนะฮะจะต้องบอกเลยว่า หาหมวกที่คุณชอบและคุณจะต้องการใส่มันในทุกๆวันนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วยนะฮะสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่นุมากๆเลยครับที่พาชมครั้งนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครั้งต่อไปนะครับ เอ็ม ที ซี Gear Review เราจะหยิบหมวกกันน็อครุ่นไหนของ Nolan มารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะฝากติดตามไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ